ประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ในเขตสภาพภูมิอากาศแถบร้อนชื้น ณ ใจกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเนื้อที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร หรือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสามสี่ ของพื้นที่โลก หากแต่มีความหลากหลายทางทรัพยากรชีวภาพสูงถึงร้อยละแปดของสิ่งมีชีวิตบนโลก ความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศไทยจึงถือเป็นขุมทรัพย์อันล้ำค่าของมนุษยชาติ ทั้งในเรื่องของอาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่มห่ม และยารักษาโรค รวมถึงการรักษาสมดุลของระบบนิเวศอีกด้วย ความมั่งคั่งของฐานทรัพยากรชีวภาพเหล่านี้ทำให้เกิดการดำเนินชีวิตของคนไทยเต็มไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุข อันเป็นที่มาของวิถีชีวิต ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมประเพณีที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน แม้ความหลากหลายทางชีวภาพจะเป็นจุดแข็งและทุนที่สำคัญของประเทศไทย แต่หากไม่นำมาใช้อย่างถูกต้อง ก็อาจจะทำให้เราต้องสูญเสียแหล่งทรัพยากรชีวภาพที่สำคัญเหล่านั้นตลอดไป การนำความหลากหลายทางชีวภาพมาใช้อย่างยั่งยืนควบคู่กับการอนุรักษ์จึงถือเป็นสิ่งสำคัญ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน หรือ bedo เป็นหน่วยงานภาครัฐในกำกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์ของพระราชา ในด้านการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ ที่เน้นการเสริมสร้างระบบความสัมพันธ์ของทรัพยากรป่าไม้ ดิน น้ำ และความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ต่างต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ภายใต้ความสมดุลของระบบนิเวศ มาใช้เป็นแนวทางการดำเนินการบริหารจัดการ การนำทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพมาใช้ประโยชน์ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน เพื่อให้เกิดการสร้างนวัตกรรม สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างรายได้ ให้กับประชาชนในระยะยาว ทำให้เกิดความมั่นคงทั้งระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ
เหตุผลที่ตั้งสำนักงานนี้ขึ้นมาก็ เพื่อเหตุผลเดียวครับก็คือการใช้ ความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นในทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนที่สำคัญก็คืออย่างยั่งยืน หมายความว่าใช้แล้วเนี่ยก็ต้องรักษาด้วยทำนุบำรุงด้วย ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยหมายถึงสรรพสิ่งทั้งหลายที่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์เป็นแมลง เป็น จุลินทรีย์ เป็นอะไรก็ได้ที่มีชีวิตอยู่ในในโลกของเรา ส่วนภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือวัฒนธรรม หรือความรู้ในการใช้ สิ่งซึ่งเป็นทรัพยากรทั้งหลายให้เกิดประโยชน์กับกับชีวิตของคนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือยารักษาโรค ถ้าเราสามารถจะใช้สิ่งเหล่านี้ที่เรามีอยู่อย่างหลากหลายในประเทศเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ประเทศเราก็คงมีฐานในทางเศรษฐกิจ แล้วก็ในทางทรัพยากรอย่างมั่นคงตลอดไป แรงบันดาลใจก็มาจากการที่ประเทศเรานั้นได้สูญเสียทรัพยากรธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพไปมากแล้ว ต่างประเทศก็ใช้ทรัพยากรของเราใช้ภูมิปัญญาของเราในการที่จะไปทำปัจจัยสี่กลับมาขายเรานะไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคหรือว่าอาหารอื่นๆผมคิดว่าเรามีศักยภาพที่จะทำเรื่องเหล่านี้แล้วก็ใช้ความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราอย่างยั่งยืนตลอดไป
biogang และ ดับเบิลยู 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 ดอท biogang ดอท เน็ต เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของ bedo เพื่อสร้างเครือข่ายในการส่งเสริมและสนับสนุนการนำเอาความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อให้เยาวชนและสถาบันการศึกษาเป็นตัวแทนของชุมชนทำการค้นหารวบรวมข้อมูลและนำเสนอข้อมูลทรัพยากรชีวภาพในท้องถิ่นรวมถึงการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรชีวภาพอย่างสร้างสรรค์อาทิภูมิปัญญาท้องถิ่นผลิตภัณฑ์ชุมชนสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ biogang ได้มุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมและขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน พี พี biogang และ Bio Ambassador ได้ออกเดินทางเพื่อเชิญชวนน้องๆเยาวชนมาร่วมเป็นสมาชิก biogang และร่วมกิจกรรมของโครงการซึ่งในปัจจุบัน biogang มีสมาชิกแล้วกว่า สี่หมื่นหกพัน คน และได้บันทึกข้อมูลแล้วกว่า สองแสนสองหมื่น รายการ และเพื่อเกิดเครือข่ายการเรียนรู้การใช้ทรัพยากรอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืนให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นในปีนี้ biogang จึงได้จัดกิจกรรมสำหรับนักเรียนและครูอาจารย์ในระดับมัธยมศึกษาได้แก่กิจกรรมการประกวด Biomap Contest และกิจกรรมคุณครูต้นคิดผลิตแผนการเรียนการสอน กิจกรรม Biomap Contest ในหัวข้อเส้นทางท่องเที่ยว biogang เป็นกิจกรรมสำหรับน้องๆนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญและเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนที่จากการสำรวจข้อมูลทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างจริงจังเพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยทุนการศึกษามากมาย โดยผู้ที่จะเข้าร่วมการประกวด Biomap Contest นั้นจะต้องรวมกลุ่มเพื่อนนักเรียน สามถึงห้า คนพร้อมด้วยอาจารย์ที่ปรึกษา หนึ่ง คนและปฏิบัติตามขั้นตอนการร่วมประกวดดังนี้ หนึ่ง ส่งใบสมัครเข้าร่วมประกวดกิจกรรม Biomap สอง กำหนดเส้นทางท่องเที่ยวหรือพื้นที่สำรวจอย่างชัดเจน สาม ลงพื้นที่ทำการสำรวจจดข้อมูลบันทึกภาพโดยประเภทของสิ่งที่ทำการสำรวจประกอบด้วย ทรัพยากรชีวภาพซึ่งหมายถึงพืชและสัตว์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากปราชญ์หรือผู้รู้ของชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มาจากทรัพยากรชีวภาพในท้องถิ่น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศของชุมชน สี่ บันทึกข้อมูลจากการสำรวจลงใน ดับเบิลยู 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 ดอท biogang ดอท เน็ต ให้ครบถ้วน ห้า นำข้อมูลที่บันทึกมาจัดทำแผนที่ในธีมเส้นทางท่องเที่ยว biogang เพื่อส่งเข้าร่วมการประกวดโดยไม่จำกัดรูปแบบของการนำเสนอเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆแสดงความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ หก นำเสนอผลงานผ่าน Presentation ในรูปแบบวิดีโอหรือบอร์ดนิทรรศการหรือทั้งสองอย่าง เจ็ด จัดส่งแผนที่พร้อมวิดีโอหรือภาพแสดงนิทรรศการมายัง bedo
กิจกรรมที่สอง กิจกรรมสำหรับครูอาจารย์ ได้แก่ การประกวดคุณครูต้นคิดผลิตแผนการเรียนการสอน เป็นกิจกรรมที่ bedo จัดขึ้นสำหรับครูอาจารย์ในระดับมัธยมศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุน ให้เกิดสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน การประกวดคุณครูต้นคิดผลิตแผนการเรียนการสอนนี้เป็นการประกวดการจัดทำแผนการเรียนการสอน หรือแผนการจัดการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติ และภูมิปัญญาของท้องถิ่น โดยนำเอาเครื่องมือการบันทึกข้อมูลของ ดับเบิลยู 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 ดอท biogang ดอท เน็ต มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อชิงโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยเงินสนับสนุนการศึกษามากมายโดยมีขั้นตอนการเข้าร่วมประกวดดังนี้ หนึ่ง ส่งใบสมัครเข้าร่วมประกวดแผนการเรียนการสอน สอง จัดทำแผนการเรียนการสอน ในเรื่องของทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ของชุมชนท้องถิ่น โดยเป็นแผนการเรียนการสอนที่มีการนำเอาเครื่องมือการบันทึกข้อมูลใน ดับเบิลยู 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 ดอท biogang ดอท เน็ต มาประยุกต์ใช้ สาม จัดส่งแผนการเรียนการสอนมายัง bedo สำหรับแผนการเรียนการสอนที่ส่งเข้าประกวดนั้น จะต้องสามารถใช้ในการเรียนการสอนได้จริง โดยมุ่งเน้นการสร้างกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญ และเกิดการเรียนรู้ในเรื่องของทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน อาทิ กิจกรรมการบันทึกข้อมูลลงใน ดับเบิลยู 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 ดอท biogang ดอท เน็ต หรือกิจกรรมการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพ เช่น การทำผลิตภัณฑ์จากทรัพยากรในชุมชน เป็นต้น ผู้ได้รับรางวัลทุกคนจากทั้งสองกิจกรรม จะได้เข้าร่วมงานแถลงข่าว และร่วมกิจกรรม biogang Exclusive Party กับ Bio Ambassador ของโครงการอีกด้วย ครูอาจารย์และนักเรียนผู้สนใจเข้าร่วมการประกวด Biomap Contest และการประกวดคุณครูต้นคิดผลิตแผนการเรียนการสอน สามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มาร่วมกันสร้างเครือข่ายเยาวชน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างองค์ความรู้ เพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชนทั่วประเทศ ในการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรชีวภาพอย่างสร้างสรรค์ ควบคู่กับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน มารู้จักคุณค่า รู้จักใช้ รู้จักรักษา รู้จักป้องกัน ทรัพย์ในดินสินในน้ำของเราให้ดำรงอยู่ตลอดไป
อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะครับ เข้ามาร่วมเป็นเครือข่าย biogang
เข้ามาร่วมเป็นเครือข่าย biogang ที่
ดับเบิลยูดับเบิลยูดอท
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท biogang ดอท
ไบโอแก๊งดอทเน็ตนะครับ
เน็ตนะคะ
ทรัพยากรชีวภาพเพื่อเศรษฐกิจไทย จากฐานชีวิตสู่เศรษฐกิจชาติ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน